ถ้าคุณบังเอิญหยุดดูคลิปนี้ ข้อความจากไพ่ชุดนี้อาจกำลังถูกส่งถึงคุณพอดี วันนี้เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด 2 ใบ ไพ่ใบแรกจะบอกถึงพลังหรือสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และไพ่ใบที่ 2 จะบอกว่าคุณควรเข้าใจหรือทำอย่างไรต่อไป ไพ่ใบที่ 1 คือ The Circle วงจร ไพ่ใบนี้พูดถึงวงจรชีวิตบางอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้ อาจกำลังวนซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์เดิมๆ แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่ามันแย่ ไพ่กำลังบอกว่าทุกอย่างกำลังครบวงจร สิ่งที่ควรจบกำลังจะจบ สิ่งที่เริ่มใหม่กำลังจะเริ่ม ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้เคยเกิดมาแล้ว นั่นไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือโอกาสให้คุณเลือกทางที่ต่างจากเดิม ไพ่ใบที่ 2 คือ Mirror กระจก ไพ่ใบนี้บอกให้คุณหันกลับมามองตัวเอง บางอย่างที่คุณเจอจากคนอื่น อาจเป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกข้างในคุณ ไพ่ใบนี้ไม่ได้ตำหนิ แต่ชวนให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น ถามใจตัวเองเบาๆว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรจริงๆ และคุณกำลังมองโลกผ่านความกลัวหรือผ่านความจริง เมื่อคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น โลกภายในจะค่อยๆเปลี่ยนตาม สรุปจากไพ่2ใบ ไพ่ทั้ง2ใบมาบอกคุณว่า คุณอยู่ในช่วงปิดวงจรเก่า ปรับปรุงมุมมองใหม่ ไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจ ไม่จำเป็นต้องฝืน แค่ยอมรับว่าบางอย่างถึงเวลาเปลี่ยน และให้เวลากับตัวเองในการเติบโต และเลขบนไพ่ใบที่ 112 ใบที่ 2 7 รวมเป็น 127 เลขที่ปรากฏบนไพ่ชุดนี้อาจเป็นเลขนำทางหรือเลขนำโชคของคุณในช่วงนี้ ถ้าข้อความนี้ตรงกับคุณขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว และคุณกำลังมาถูกทางแล้ว ขอบคุณที่เปิดรับข้อความจากไพ่ชุดนี้ ถ้าคลิปนี้ผ่านมาถูกจังหวะชีวิตของคุณ ฝากคอมเมนต์สัญลักษณ์เล็กๆไว้ เพื่อให้เราได้รู้ว่าข้อความจากจักรวาลได้ส่งถึงคุณแล้ว